เปิดตัว มาดามหลุย ผู้สนับสนุนหลักวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยแถลงข่าวเปิดตัวผู้สนับสนุนหลักการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลอาชีพรายการ มาดามหลุยส์วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก ประจำปี 2568 ถึง 2570 เมื่อช่วงบ่ายของวันศุกร์ที่ 10 พฤษภาคม 2567 ที่ห้องคอนเซอร์วทอรีบรูมโรงแรมโฟร์ซีซั่นกรุงเทพริมแม่น้ำเจ้าพระยานายสมพรใช้บางยางนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย และคุณหลุยเตชะอุบลประธานเจ้าหน้าที่บริษัทไซทันรีซอร์เซสจำกัดมหาชน ได้ร่วมกันแถลงข่าวในการเปิดตัวผู้สนับสนุนหลัก Title Sponsor การแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลอาชีพ มาดามหลุยส์วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก ระหว่างปี 2568 ถึง 2570 นายสมพรใช้บางยางนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยกล่าว ในปีนี้ประเทศไทยได้รับโอกาสจากทั้งสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย AVC และสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB ให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระดับนานาชาติทั้งวอลเลย์บอลในร่มและชายหาดหลายรายการรวมถึงการแข่งขัน VNL รอบชิงชนะเลิศในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้ด้วยถือเป็นสัญญาณที่ดีที่วงการวอลเลย์บอลจะกลับมามีกระแสและมีฐานแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นต้องขอขอบคุณ มาดามหลุย ที่เข้ามาเป็นผู้สนับสนุนหลักของการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก 3 ฤดูกาล ซึ่งการแข่งขันในฤดูกาลที่จะถึงนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 20 สมาคมมีความเชื่อมั่นว่าการที่ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งในทุกภาคส่วนของพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันทีมสโมสรต่างๆ เจ้าหน้าที่ทุกคนทุกฝ่ายจะสามารถทำให้การจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลรายการ มาดามหลุยส์วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก ประจำปี 2568 2570 สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ได้เป็นอย่างดี คุณหลุยเตชะอุบลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไซทันรีซอร์เซสจำกัดกล่าว ในนามของมาดามหลุยผู้ผลิตและจำหน่ายสบู่มาดามหลุยสบู่พรีเมียมฝีมือคนไทย ขอขอบคุณสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเป็นอย่างยิ่งที่ได้มอบโอกาสให้เราได้เป็นส่วนหนึ่งของการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกประจำปี 2568 ถึง 2570 การเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่สร้างความสามารถและเสริมสร้างความแข็งแกร่งของกีฬาวอลเลย์บอลในประเทศไทยนั้นเป็นเรื่องที่น่ายินดีและน่าส่งเสริมเป็นอย่างยิ่ง แน่นอนว่าเราจะมอบความสุขและความสนุกสุดมันให้ท่านผู้ชมและแฟนคลับและเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะรับรู้ถึงความมุ่งมั่นความพยายามและความตั้งใจของเราที่จะร่วมมือร่วมใจกันจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกที่จะเกิดขึ้นในอนาคตให้ประสบความสำเร็จและเป็นที่น่าจดจำอย่างแน่นอนค่ะ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยกองทุนพัฒนาการการกีฬาแห่งชาติและบริษัทไซทันรีซอร์เซสจำกัดกำหนดจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลอาชีพรายการมาดามหลุยส์วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกประจำปี 2568 ระหว่างเดือนธันวาคม 2567 ถึงเดือนมีนาคม 2568 โดยมีทีมสโมสรวอลเลย์บอลอาชีพชั้นนำขององค์ประเทศเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 16 ทีมแบ่งเป็นประเภททีมชาย 8 ทีมและประเภททีมหญิง 8 ทีมร่วมแข่งขันกันทั้งสิ้น 15 สัปดาห์